คุณคิดว่าเทียนในบ้านของคุณมีกี่เล่ม ผมว่าคงมีสัก 5 เล่ม 6 เล่ม หรือ 7 เล่ม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเทียนเหล่านี้มาเป็นความทรงจำ มันจะมีสักกี่เล่มกันนะ ผมอยากให้คุณลองมองย้อนไปดูเมื่อเวลาเปลี่ยนผ่าน ในวันที่ฟ้าร้อง ฝนตก ไฟดับ จะมีเทียนสักกี่เล่มกันนะ ที่คอยมอบแสงสว่างให้กับคุณ ในวันที่คุณไม่มีแสงสว่างคอยนำทาง แต่ก็นั่นแหละครับ เทียน ไฟมา จุดเสร็จ ก็เก็บ แต่สิ่งที่มันยังเหลือไว้นั่นก็คือ นี่ไงครับ ขี้เทียน จะจุดกี่ครั้งกี่ครั้ง สุดท้ายก็เหลือไว้ดูต่างหน้าตลอด ไอ้เจ้านี่แหละครับ ที่ผมเรียกมันว่า ความทรงจำ ไม่ว่าผมจะเดินไปส่วนไหนของบ้าน ผมก็จะเจอมันตลอด แม้กระทั่งตอนผมแอบมาเปิดตู้เย็นกลางดึกเพื่อหาอะไรกิน ผมก็ยังเจอมันอยู่บนหลังตู้เย็นเสมอ ตอนยายผมทำกับข้าว ก็ยังมีมันอยู่บนเคาน์เตอร์ครัว
ไอ้นาย กินข้าว
ตอนผมรีดชุดนักเรียน ผมก็ยังเจอมัน ไม่ว่าจะรีดอีกสักกี่ชุด ผมก็ยังคงเห็นมันอยู่ที่เดิมตลอด แม้กระทั่งมุมโปรดของยาย เวลายายมานั่งทำงาน ผมก็ยังคงเห็นมันอยู่ที่ปลายเตียงเสมอ นี่แหละครับ ขี้เทียน สิ่งที่ผมเรียกว่า ความทรงจำ ถึงแม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานแสนนานแค่ไหน ไอ้ความทรงจำจุดเล็กๆ นี่แหละครับ จะคงอยู่ ถึงแม้ว่าบ้านของคุณจะไม่มีขี้เทียน แต่อย่าลืมนะครับ ว่ายังมีความทรงจำอยู่ในทุกซอกทุกมุมของหัวใจ จงรักษามันไว้ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ